ในข้อหกนะครับนะเขาบอกว่ากล่องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกล่องหนึ่งนะครับนะ ส่วนสูงยี่สิบเซน แล้วมันบอกพื้นที่ฐานมาแล้วครับ มันบอกพื้นที่ฐานมาว่าเป็นเอ่อ ร้อยห้าสิบตารางเซนแล้วบอกส่วนสูงมาด้วย พื้นที่ฐานคูณสูงก็กลายเป็นปริมาตรของกล่องแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นปริมาตรกล่อง เท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง ร้อยห้าสิบตารางเซนคูณความสูงยี่สิบเซน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ หน่วยก็จะเป็นลูกบาศก์เซน สามพัน ลูกบาศก์เซน หนึ่งกล่องมีความจุ สามพัน ลูกบาศก์เซนเขาบอกว่ามีน้ำผลไม้นะครับมีน้ำผลไม้ อยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน ลูกบาศก์เซน นะต้องใช้กล่องกี่ใบในการ บรรจุน้ำผลไม้นี้นะครับเพราะฉะนั้น ต้องใช้กล่อง จำนวนเท่ากับ ก็เอาปริมาตร ของน้ำผลไม้ หารด้วยปริมาตรของตัวกล่องหนึ่งใบ ก็ใช้เก้าใบนะครับ ข้อมูลที่พูดถึงตรงตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ แต่อาจจะเอามาหยิบมาใช้ประกอบกับอันนี้ได้เพื่อจะเอามาหาว่ากว้างเท่ากับเท่าไหร่ยาวเท่ากับเท่าไหร่ ยาวมากกว่ากว้างอยู่ห้า แล้วยาวกับกว้างซึ่งเป็นเลขที่มากกว่ากันอยู่ห้านะครับคูณกันแล้วได้ร้อยห้าสิบ ก็ กว้างสิบยาวสิบห้า นะครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เอามาใช้ในการแก้ปัญหาอะไรในข้อนี้นะ